คำจำกัดความของเขาก็คือ ชอบเซลฟี่
ชอบ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขห้าครับ
อะไรรู้จักเหรอ
รู้จักเหรออ่ะเดี๋ยว เห็นหน้าปรัสนีหมายเลขห้าแล้ว ทั้งสี่ท่านคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ทีละคนเลย
จะไม่กล้าเลยจ้ะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะตอนเขา capture กี่ปีแล้ว
ผมสั้นน่ะ
ผมคิดว่าประมาณสัก สิบแปด สิบเก้าให้สิบเก้า
สิบเก้าปีสำหรับคุณป๋อง
แอร์คิดว่าน้องสิบหกค่ะ
สิบหกสำหรับน้องแอร์
สิบประมาณแอร์ครับสิบ สิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ดอ๋อง
คุณเท่าไหร่
คุณเอกกี้
สิบเก้า
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
ไล่เรียงกันมาเลย
แต่คุณจะตอบครั้งแรกที่อายุเท่าไหร่ครับ
แอร์ว่าแอร์ถูกสิบหกค่ะ
สิบหกสิบหก
ตอบครั้งแรกที่อายุสิบหกปีครับ
น่ะไม่ใช่สิบเก้า
เอาละคุณจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ครับ
เพลงค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเรามาฟังเพลงนี้กันเลยครับ
เอาเพลงพี่ครับ Backstreet Boys
ไม่ใช่หรอ
เพลง I Want It That Way ของ Backstreet Boy เพลงนี้ถูกเผยแพร่ในปีที่ปรัชนีคนนี้เกิดครับ
ไม่เด็กนะไม่เด็กนะ
งั้นไม่เด็กละงั้นไม่เด็ก
ไม่เด็ก
คุณมีเวลา สิบห้า วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ สิบหก ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
กด
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก สิบหก ปีเป็น
สามสิบ
ตอบที่ สามสิบ ปี เอาล่ะเปลี่ยนจาก สิบหก เป็น สามสิบ ปีมาลุ้นกันปรัชนีหมายเลขห้าครับคุณอายุ สามสิบ ปีใช่หรือไม่ครับ
อ๋อตื่นเต้นอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ Backstreet Boys อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่
ไม่ใช่
มันไม่ใช่สามสิบอยู่แล้วเพราะอะไรเขา Backstreet Boys ไม่ใช่สามสิบอ่ะ
เงินของคุณจะเหลือเท่าไหร่มาลุ้นกันครับ
มหกเลยเหรอ
ยังไม่เป็น
พอเบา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 หยุดหยุด
ยังไม่หยุดครับ
เบาเบาหยุด
ยังไม่หยุด
หยุด
ยังไม่หยุด
หยุดได้แล้วหยุดเถอะหยุดเถอะ
โดนหักไป หกหมื่นสามพัน บาทแปลว่าผิดไป เก้า ปีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ชื่อสุชาติจันแก้วนะคะ
อายุ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับน้องสุชาติเรารู้จักสุชาติจาก
คลิป capture ค่ะ
เออเรารู้จักเขาจากคลิป capture นั่นเองวันนั้นเกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็วันนั้นถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเฉยๆค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออเนี่ยลองถ่ายคลิป capture ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่หนูก็เลยทำไมมันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแค่นั้นเอง
ใช่
ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะเพื่อนเราถ่ายเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเราไปดูคลิปนี้กันหน่อยได้ไหม
ดีฮะ ยังคาใจกับ Backstreet Boys
นี่แหละ
นี่เหรอ
ช่วยตอนเลยว่า
อุ้ยฟังน่าเกลียดอ่ะไม่เอาได้ไหม ไม่ใช่บอก
ตลกอ่ะ ตลกอ่ะ
เออ อ่ะวันนี้มาถึงตรงนี้แล้วสอนพี่ๆเขา capture หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเออสอนพี่ป๋องหน่อย
ไปเยอะเหมือนกันนะสุชาติ
เฮ้ยดูเหมือนเด็กมากเลยอ่ะ
สอนสอนพี่ป๋องหน่อยอ่ะ capture
record นะลูก
คือคำว่า capture นะคะมันต้องแบบสำเนียงได้แล้วก็ปากตรงได้นะคะถ้าไม่ได้มันจะไม่ผ่านนะคะ
อ่ะตอนนี้ทุกคนเห็นนะออกจอแล้วนะ
หนึ่งสองสาม capture
capture
อ่ะคนต่อไปใครใครดี
คุณ
เอกกี้
คุณแม่เลยค่ะสามสี่
capture
เออ
พี่เอกทำผิดคำว่าเจอปากมันต้องเปิดกว่านั้น
เออ
อ่ะถูกมันต้องแบบนี้หนึ่งสองสาม capture
เออ
ดีไหม
ลูกมา
มาเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
capture
อ่า
พี่เอพี่เอพี่เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอพี่เอพี่เอ
เราเราก็อุตส่าห์อยู่เงียบๆแล้วนะ
ไม่ได้ครับพี่
อ่ะสอนหน่อยสอนต้องทำยังไงนะ
ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็หนึ่งสองสาม capture
โอเค
ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture
Capture
ผ่านเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
พี่เอทำแรงกับพวกเราอีกอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาละขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
เสียใจอ่ะ Backstreet Boys
กี่ปีแล้วอ่ะ
พี่ป๋อง Backstreet Boys
เอาล่ะแล้วตอนนี้ติดตามผลงานของน้องสุชาติได้ที่ไหนบ้าง
อ่าเป็น Facebook นะคะแล้วก็ ไอ จี ค่ะ
อืมอะไรบ้างชื่อ
อ่าสุชาติภาษาอังกฤษเลยค่ะ
อ๋อสุชาติภาษาอังกฤษเลย
ใช่ค่ะ
เอาล่ะติดตามผลงานแล้วตอนนี้มีเป้าหมายอยากจะทำอะไร
ก็อยากจะเปิดร้านขายของร้านขนมเล็กๆอะไรของตัวเองอะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จวันนี้ขอบคุณน้องสุชาติมากนะครับขอบคุณครับ เชิญเลยครับครับ